สวัสดีค่ะ เราจะอยู่ร่วมกันฉันพี่น้อง จะคล้องแขนกันไปให้ถึงฝัน พี่น้อง QBI ว่าอย่างไรว่าตามกัน สำนึกมั่นมุ่งเน้นความเป็น QBI ดิฉันกาญจนา เพลงเสนาะ ผู้เข้าอบรมผู้นำมืออาชีพ เดอะสตาร์รุ่นที่ 4 นะคะ วันนี้จะมาขอแบ่งปันเรื่องความสวยงามของธุรกิจเครือข่ายนะคะ เมื่อกล่าวถึงธุรกิจเครือข่ายหรือ MLM บางคนได้ฟังแล้วรู้สึกชอบ บางคนรู้สึกไม่ชอบ หรือบางคนอาจจะขยาดและกลัว ไม่กล้าแตะต้องไม่กล้ามาทำ แล้วก็ไม่อยากฟังด้วยก็มีค่ะ โดยเฉพาะครอบครัวของดิฉันนะคะ เมื่อก่อนทำอาชีพตัดเสื้อผ้า ต่อมาก็มาทำธุรกิจขายประกันเมืองไทยประกันชีวิต และต่อมาก็ได้รู้จักธุรกิจเครือข่าย เมื่อก่อนก็ไม่เคยชอบเลยค่ะ ใครมาพูดเรื่องเครือข่ายพวกขายของอะไรอย่างเงี้ย จะไม่อยากทำ เพราะว่าเรามีอาชีพประจำอยู่แล้ว มีรายได้อยู่แล้ว แต่ต่อมาไม่นานก็ธุรกิจ ก็ขายได้น้อยลง ทำได้น้อยลง คู่แข่งก็เยอะ เปิดร้านตัดเสื้อผ้า ไม่นานก็มีคู่แข่งมาเปิดด้วย แล้วก็เปิดข้างๆกันเลยนะคะ แล้วธุรกิจที่ทำเกี่ยวกับขายกาว ให้กับโรงพิมพ์ ต่อมาเมื่อมีโลกออนไลน์ มีสื่อ โรงพิมพ์ต่างๆก็เริ่มปิดตัวลงนะคะ ดิฉันก็เลยหันเหที่จะมองหาอะไรทำ พอดีมีเพื่อนมาแนะนำก็เลยได้เข้ามารู้จักเครือข่าย และก็ได้หลงไหลมาประมาณ 4 ปีแล้วค่ะ ดิฉันได้ศึกษาและเรียนรู้จากที่เกลียดและก็ไม่ชอบ กลายเป็นหลงรักอาชีพเครือข่ายนะคะ แต่สำหรับมุมมองของบางคนทำไปไม่สำเร็จ ทำไปเพราะผิดวิธี มีเพื่อนบางคนมีเงินแต่ไม่ได้เรียนรู้อะไรนะคะ ทำธุรกิจเครือข่าย ต้องการได้ตำแหน่งทั้งที่ตัวเองก็พูดไม่เป็น ขายของก็ไม่เป็น ซื้อของมาเต็มบ้านเลยนะคะ เขาอยู่ที่หลังบ้านดิฉันเองค่ะ ต่อมาเขาก็เอาสินค้านั้นมาแนะนำขายให้ดิฉัน ซึ่งดิฉันเองก็ตอนนั้นก็ไม่ได้สนใจงานเครือข่ายเท่าไหร่นะ เพราะเกรงใจก็เลยซื้อเพื่อนไป ก็เลยถามเพื่อนว่า ทำธุรกิจเครือข่าย ทำแล้วได้เงินไหม เขาก็บอก ไม่ได้เลย แล้วเขาก็ได้ชักชวนดิฉันนะคะ หลอกล่อด้วยวิธีการต่างๆ ว่าไปเที่ยวบ้างไปอะไรบ้าง ซึ่งดิฉันอยู่งานประจำ ก็ไม่ได้เที่ยวไปไหนเลยนะคะ ก็เลยไปกับเขา เวลานอนด้วยกันเขาก็พูดแต่ลบ ว่าเครือข่ายทำให้เขาหมดเงินทำให้เขา ไม่ได้ตังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดิฉันก็เลยมีความมุ่งมั่นว่า ไหนลองเข้าไปศึกษาดูซิ ว่าทำไมเขาไม่ได้ตังค์ แล้วบางคนทำไมเขาบอกเขาได้ตังค์ดิฉันเข้าไปเรียนรู้ทุกคอร์สเลยค่ะ แต่ดิฉันก็ไม่มีโอกาสที่จะ มาพูดมาอะไรให้เพื่อนฟัง ดิฉัน ตั้งแต่นั้นมาดิฉันเข้าไปศึกษาคนเดียว ไปเรียนรู้คนเดียว และก็ได้เรียนรู้ว่าสาเหตุที่เขาเป็นอย่างนั้นเพราะอะไร ดิฉันไม่ขอพูดในที่นี้นะคะ สิ่งที่ดิฉันชอบและรักก็คือ มันเป็นงานที่พัฒนาคนนะคะ จากคนที่ ไม่กล้าคุยกับใครก็กล้าคุย และได้เรียนรู้และมีรายได้เพิ่มมากขึ้น และ บางคนก็ passive income นะคะ ถ้าตั้งใจทำจริงๆ ดังนั้นดิฉันหลงไหลอาชีพนี้นะคะ ซึ่งจะศึกษาต่อไป เป็นการลงทุนที่น้อยมาก มีรายได้ และก็ Active Passive Income ค่ะ ดิฉันขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ไว้โอกาสหน้าจะมาคุยใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ ชีวิตเท่านั้นลิขิตชีวิตเราเอง ขอบคุณค่ะ